อย่าบอกนะว่า
กูสอบผ่านแล้วกูเลยกลับไปเอาคันนี้มาคณะบริหารจัดการกีฬามอเดียวกับมึง
กูบอกแล้ว มึงทำได้กันสุดยอด
กูสอบผ่านแล้วเว้ย
เย้ กูสอบผ่านแล้ว
คุณคิดว่า คนเราเท่ากันไหมครับ แน่นอน คนเราต่างกัน
เย้
ไปกูสอบติดแล้วเว้ย
สอบติดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นชาติกำเนิด หน้าตาผิวพรรณ หรือแม้แต่สังคมที่เราอยู่ ผมหวังแค่ให้เด็กอย่างพวกเราได้มีโอกาสทางสังคมที่เท่ากัน แต่ไม่เลย ยิ่งบ้านจน โอกาสในชีวิตก็น้อยลงตามไปด้วย ส่วนคนที่บ้านรวย พวกนั้นแค่ไหลไปตามกฎเกณฑ์ของสังคม ก็ประสบความสำเร็จได้แล้ว เพราะไอ้ความต่างแบบนี้แหละ ผมถึงอยากถีบตัวเองขึ้นไป แต่เมื่อขึ้นมาถึงจุดหนึ่ง โชคชะตาก็ดึงเราลงมาที่เดิมอีก ถึงแบบนั้น ตราบใดที่เราไม่ย่อท้อและเราพยายามต่อไป ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง เราจะไปถึงจุดหมายของเราได้อย่างแน่นอนครับ คุณคิดว่า คนเราเท่ากันไหมครับ สำหรับผม ผมเชื่อว่าเท่ากัน
เป็นลมที่เพลอไปรักเธอจนหมดใจก็เพิ่งได้มาเข้าใจว่าความรักมันเป็นอย่างไร เพิ่งรู้ใจตัวเองเหมือนกันว่าที่ทำลงไปเธอมันเรียกว่าความรักก็เป็นสายลมที่พัดที่ผ่านมาพบเธอเธอขาดเธอไปในใจข้างในฉันคงเอาแต่เพ้อเป็นสายลมที่เคียงข้างเธอและคอยโอบกอดเธอไว้ดึงลมที่อยู่ข้างกายไม่จากไปไหน ต่อให้ต้องเจอพายุท้อมใจและถึงเรี่ยวแรงฉันสู้ไม่ไหว ถ้ามันเพื่อเธอฉันพร้อม